สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ บ็อกกี้รสช็อกโกแลต กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ช่วงนี้เรามีเทวดาน้อยไอ้ไข่มาแจกอีกด้วยครับ เพียงแค่คุณถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับรายการ แล้วเข้าไปทำตามกติกาใน Facebook Fanpage The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเทวดาน้อยไอ้ไข่กันไปเลย ส่วนตอนนี้คุณป๋องสุพรรณจะมีวัตถุมงคลอะไรรอเราอยู่ ไปติดตามกันต่อได้เลยครับ ช่วงติดโบโชมู
มีคอมเมนต์มาเลยครับถามมาว่าทำยังไงจะให้เมียรักจะให้เมียหลงท่านผู้ชมอยากรู้หรือยังครับนี่ครับอยู่ด้านหน้าผมนี่ครับเป็นพระ รูปหล่อในตำนานนะครับ เขาเรียกว่ากันหาชาลีนะครับวัดบางไก่นอกจังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับสร้างปีพ.ศ. 2491 นะครับถือว่าเป็นพระที่เก่าแก่เป็นพระเนื้อโลหะที่หล่อหลอมด้วยพิธีนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะฮะกันหาชาลีในตำนานก็ถือว่าให้คนรักให้คนหลงนะครับแม้แต่โดนชูชกนะครับเอาไปทำตกระกรรมลำบากเทวดายังออกมาปกปักรักษามาป้อนข้าวป้อนน้ำมาดูแลกล่อมให้นอนเพราะฉะนั้นถ้ามีกันหาชาลีติดตัวไว้จะมีคนรักคนหลงคอยดูแลตลอดเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับกันหาชาลีวัดบางไก่นอกนะฮะแนะนำนะครับการบูชาวัตถุมงคลนะครับทุกองค์นะทุกประเภทเลยนะครับการจะบูชาก่อนอื่นต้องตั้งนะโมสามจบนะฮะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ นึกเอาเลยว่าท่านอยากได้อะไรอยากได้สิ่งใดที่ท่านที่จะขอแล้วขอแล้วก็ขออธิษฐานให้ประสบความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปให้เจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยนะครับประสบความสำเร็จทุกประการครับ
ได้รู้จักกับเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับความรักกันไปแล้ว ใครที่มีโอกาสก็หากันหาชาลีมาบูชากันได้เลยนะครับ แต่ยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะเรายังมีวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับสุขภาพมาให้ได้ชมกันอีกองค์ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
มีคนคอมเมนต์มาเยอะถามเยอะมากบางคนบอกว่า ป่วยนะฮะเจ็บก็ออดก็แอดนะกินยาก็ไม่หายรักษาก็ไม่รู้โรคอะไรเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วในตำนานเนี่ยมีเกจิอาจารย์องค์หนึ่งนะครับอยู่ที่เมืองนครปฐมเนี่ยเป็นเกจิดังองค์หนึ่งหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นตำนานนะครับเป็นยาผงยาจินดามณีซึ่งเอาผงยาจินดามณี ท่านเก่งในเรื่องยานะครับแล้วก็มีวิชาคาถาอาคมในการพุทธาภิเษกผงยาแล้วเอายามาสร้างเป็นพระเครื่องรู้ไหมครับหลวงปู่บุญเนี่ยพระเครื่องหลวงปู่บุญเนี่ยปัจจุบันนี้มีมูลค่าแพงมากนะครับส่วนตัวผมเองผมก็มีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันนี้มาดูกันว่าพระ เป็นพระพิมพ์ซุ้มโค้งนะฮะมีซุ้มเว้าซุ้มโค้งสะดุ้งกับหนังตะลุงถ้าเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะฮะจะมีค่อนข้างราคาสูงกว่าพระเนื้อดิน นะครับองค์นี้ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ในตำนานเอายามาสร้างเป็นพระ เพราะว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยได้ห้อยพระของท่านเนี่ยนะครับถูกผิวกายอินทรีย์ทุกวันจะรักษาโรคภัยต่างๆที่อยู่ในตัวนะฮะก็หายอย่างปลิดทิ้งนี่ก็คือเป็นฟาร์มที่ แปลกแล้วก็พิสดารมากข้อสำคัญนี่นะครับผมแนะนำนะครับส่วนพระก็เอาไว้ห้อยไว้ใช้เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บของทุกท่านถ้าหากมีเสาะแสวงหาได้ราคาจับต้องได้นะครับแต่ส่วนผมเองนี่จะเล่าให้ฟัง ผมก็มี ผงยาแต่เป็นเม็ดยานี่ครับผมจะไว้ที่หิ้งพระวัน15ค่ำนะครับวันพระใหญ่ส่วนใหญ่ผมก็จะไปจุดธูปนะอาราธนาถึงองค์ของหลวงปู่บุญนะฮะถ้าลูกมีโรคภัยไข้เจ็บในตัวก็ขอให้ หายนะฮะกินยาของท่านแล้วผมจะให้ ที่บ้านกินนะฮะครอบครัวผมจะกินทุกคนจะเป็นผงยาที่ผมได้ไว้นะฮะเป็นสูตรเป็นตำราของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ครับก็ยังมีหลงเหลืออยู่นี่ครับคือแล้วหอมมากนี่นะครับ ผงยาของหลวงปู่บุญเก็บเนี่ยดูที่พระต้องหลายสิบปีนะฮะกินยายังอยู่นะฮะแล้วก็แข็งมากนะครับแช่น้ำก็ไม่ได้ผมเนี่ยกินทั้งเม็ดลงไปอธิษฐานถึงหลวงปู่บุญนะฮะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะครับผมก็แข็งแรงนะฮะทุกวันนี้นะสุขภาพผมดีมากนี่คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับจะท่าน search ดูได้นะครับตามเว็บไซต์ต่างๆก็จะเขียนลงไว้พิธีการสร้าง ยาและก็พิธีเสกยาต่างๆของหลวงปู่บุญถือว่าเป็นเกจิอาจารย์องค์หนึ่งที่เป็นหมอยานะครับซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้วแต่ทิ้งสมบัติที่ล้ำค่าไว้ให้เราได้ใช้และก็ได้กินเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บครับ
ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ครบเครื่องทุกเรื่องราวจริงๆครับ ส่วนสัปดาห์หน้าห้ามพลาดกับการพาไปชิมอาหารมื้อสุดท้ายก่อนวันสิ้นโลก จะเป็นยังไงต้องรอติดตามครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์